สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับแบกเป้เลาะมื้อนี้ สิไปซื้อของในตัวเมืองนะครับ ซึ่งซื้อของมาเก็บไว้อยู่โคกหนองนานะครับ แบกเป้เลาะก็เส้นทางการเดินทางนะครับก็ผ่าน เข้ามาในเมืองนะครับรถติดไฟแดงนะครับอืม ก็นี่เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตนะครับของชาวอีสานนะครับก็บ้านก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยคือทางบ้านเพิ่นนะครับก็ใช้ ไอ้สามล้อนะครับสามล้อพ่วงเพื่อจะ เดินทางมาซื้อของนะครับใส่ของบ่ได้มีปิกออกปิกอัพคือเพิ่น นะครับก็ถือว่าเราก็บ่ได้เดือดร้อนหยังนะครับเราก็ พอเพียงเพียงพอนะครับอืมถามว่าลำบากบ่มันก็ลำบากอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงอ่าลำบากที่สุดนะครับเราก็มีพอกินพอใช้พออยู่แบบพอเพียงนะครับเกษตรโคกหนองนามื้อหนึ่งเราก็ อ่าบ่ได้ใช้งานใช้เงินปานใดดอกครับนอกเหนือจากเราจำเป็นเราก็มาซื้อของนะครับในตัวเมืองนานๆทีลางเที่ยเดือนละครั้งนะครับเพื่อเอาไปกินไปใช้นะครับพวกยาสีฟอกยาสีฟันแล้วก็ของใช้ส่วนตัวนะครับต่างๆนะครับเฮาสิมาแคทวันนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับเป็นเส้นทางเราจากเดินทางจากบ้านยอประมาณสักสิบกว่ากิโลนะครับใส่สามล้อพ่วงเพื่อจะมาขนของซื้อของนะครับอืมก็ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านชาวเมืองของเราปกตินี่แหละครับเราก็บ่ได้อ่าว่าเจ้าของขาด หรือเจ้าของเกินอิหยังเลยสักอย่างนะครับเราก็สามารถเดินทางมานะครับมาซื้อของกันนะครับเดี๋ยว อ่าเราสิซื้อหยังก็ติดตามรับชมได้เลยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้น้องมันจอดรถกันอ่าโอเค นะครับหลังจากเขาซื้อของแล้วเนาะเออซื้อของใส่ส่วนตัวอ่าซื้อของอ่าสำคัญนะครับอ่าเดือนละครั้งเราก็มาเราจะเดินทางไปซื้อในส่วนของตัวไฟฟ้าเนาะพอดีเราจะเดินไปซื้อสายเดินระบบไฟฟ้าของโซลาร์เซลล์นะครับไปซื้อพวกสายไฟสายหยังนะครับพวกอุปกรณ์อ่าไฟฟ้านะครับเพื่อจะมาติดตั้งเองนะครับแต่ละคนก็มีองค์ความรู้ของของละคนนะครับ เราก็นี่นะครับในตัวเมืองของตัวอำเภอของอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ก็บ่ได้ใหญ่มากมายขนาดนี้เป็นเส้นทางระหว่างเป็นทางผ่านระหว่างไปทางอุบลนะครับไป ศรีสะเกษ ไปก่อวังไปมหานะครับชนะชัย นะครับการเดินทางของเราก็ผ่านเส้นทางสุขุมวิทนะครับเส้น หลักของทาง เส้นทางอุบลเนาะนี่ครับ จากความงดงามของระหว่างเส้นทางนะครับถ่ายวิวมุมสูงมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมความสดงดงามนะครับของว่าเส้นทางเพิ่นก็เป็นเส้นทางสี่เลนนะครับ นะครับซึ่งมีเกาะกลางถนนนะครับเป็นเริ่มขยายพัฒนา แถวเศรษฐกิจนะครับเพื่อขยายถนนเพื่อมารองรับเศรษฐกิจในของ เอ อี ซี เนาะนะครับเส้นทางอุบลอุบลก็สามารถข้ามโขงเจียมข้ามไปแถวสะหวันนะเขตของประเทศลาวได้นะครับอ่าสปป.ลาวเขตบ้านพี่เมืองน้องเนาะนี่ครับ แบกเป้เลาะก็มีโอกาส ได้กลับมาบ้านได้มาถ่ายทอดเรื่องเล่าวของชาวอีสานอ่าเพื่อให้เผยแพร่นะครับบางคนก็ ยัง บ่รู้จักอีสาน นะครับนี่นะครับอีสานช่วงนานี่อีสานเพิ่นก็พากันปลูกข้าวเนาะปลูกข้าวตอนนี้ข้าวก็เริ่มเหลืองอร่ามแล้วก็เขียวนะครับหลังคิดว่าหลังลอยกระทงนี่น่าจะเริ่มเก็บเกี่ยวกันได้เบิดหลังบ้านเพิ่นก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเป็นพวกข้าวกขสิบห้านะครับนี่นะครับเส้นสุขุมวิท อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับนี่นะครับความสดงดงามนะครับที่บรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้คิดถึงบ้านคิดฮอดบ้านนะครับผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปของแบกเป้เลาะนะครับก็สิถ่ายทอดเรื่องเล่าวัฒนธรรมอีสานนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวกรุงเทพกรุงไทยเนาะเพิ่นได้เบิ่งเพิ่นทำงานต่างถิ่นหรืออาจจะต่างประเทศก็ได้เพิ่นได้รับชม เพื่อได้คิดถึงอีสานบ้านนานะครับผ่านมุมโดรนมุม กล้องนะครับเห็นความสดงดงามของ เส้นทางต่างๆนะครับ เพื่อจะได้เป็น แนวทางนะครับนี่นะครับเราเดินทางด้วยเส้นสามล้อนะครับเพื่อจะ เดินทางไปซื้อของซื้อของนะครับสำหรับคลิปนี้แบกเป้เลาะกะสวัสดีครับ
เจ้า ลาเบือ ไปแล้ว ของเต้าไป บ้านดาวไปก็ใจ ไป ไป แฟนว่า อยู่ใส่ให้ตามขึ้นมา